เรื่องแรกไม่มีอะไรจะฮอตไปกว่าเรื่องของสสจิรัฏฐ์นะฮะท่านผู้ชมครับสสจิรัฏฐ์วันนี้ TOPNEWS ของเรานะท่านผู้ชมก็คงทราบกันดีตั้งแต่รายการข่าวเป็นข่าวเราได้คำพิพากษานะฮะเราได้คำพิพากษาที่นายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ์นะครับได้ไป เข้าสู่กระบวนการขึ้นศาลยอมรับสารภาพเดี๋ยวผมจะไล่เลียงให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกครั้งอ่านแบบทุกตัวอักษร คำนะพิพากษาของศาลนี้มันตรงกันข้าม นะมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ท่านสสจิรัฏฐ์เคยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อในเครือมติชน ซึ่งวันนั้น ไปแล้วก็มีการเอาสด43ซึ่งความจริงไม่ต้องงัดออกมาให้ดูก็จบแล้ว เรื่องมันจะเงียบแต่เอาละเมื่อคุณอยากจะเปิดหน้าชนโต้กับสังคมนะฮะโดยไม่คิดว่ากระบวนการตรวจสอบมันจะตรวจสอบแบบจริงจังแบบนี้ ภาพก็คือภาพด้านหลังผมนี่เองนะภาพด้านหลังผมที่สสจิรัฏฐ์ได้มีการงัดสด43ออกมาให้ดูวันนั้นจุดเปลี่ยนของคุณจิรัฏฐ์เริ่มขึ้นตั้งแต่วันนั้นเลยนะฮะไอ้ขอคลิปนี้ของเก่าแล้วคุณอุดรโอ้โหดูกันจนเบื่อดูจนจำได้แล้วนะฮะหลายคนบอกดูกันจนเบื่อแล้วยังเอามาให้ดูอีกนะฮะท่านสสจิรัฏฐ์บอกว่าแบบนี้นะครับบอกว่าเนี่ยผมอะไปเรื่องนี้มันประมาณสัก 13-14 ปีแล้วอุตส่าห์ไปค้นเจอที่บ้านคุณแม่สด43แล้วก็ในสด43ระบุว่าจับได้ใบดำนะฮะสด43ระบุว่าจับได้ใบดำนะครับผมไปรายงานตัวช้า1วันนะสมมุติว่าวันนี้ต้องไปรายงานตัวเพื่อเตรียมที่จะจับใบดำใบแดงแต่ว่าผมไปรายงานตัวช้า1วันเท่านั้นเองนะฮะก็คือวันรุ่งขึ้นของวันที่ต้องไปรายงานตัวเสร็จปุ๊บก็ต้องไปทำเรื่องเข้าไปที่สถานที่ราชการไปทำเรื่องที่ศาลแล้วก็จบกันไปเอาจริงนะที่เขามาบอกผมว่าเรื่องทำไมถึงต้องหนีหรืออะไรเนี่ยคดีความมันหมดไปแล้วหมดตอนที่ผมอายุ30ปีมีแต่ keyword เกิดขึ้นมากมายนะครับท่านผู้ชมครับเอาละเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันแบบช้าๆนิดหนึ่งนะครับว่าตัวของคำพิพากษาของศาลที่ออกมาวันนี้ว่าอย่างไรนะครับ TOPNEWS เราได้คำพิพากษาของศาลอาจจะขึ้นให้ดูแบบเร็วๆนะฮะอาจจะขึ้นให้ดูแบบเร็วๆนะครับ ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับศาลจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่30สิงหาคม 2555 นะครับ เป็นคดีความระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นโจทก์กับนาย นวรินทร์หรือจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ์จำเลยนะครับ เป็นโจทก์ซึ่งฟ้องนายนวรินทร์หรือว่าจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ์จำเลยนะครับรายละเอียดก็ว่าไปตึ๊บๆตอนนั้นนี่อายุ21ปีนะครับ เป็นจำเลยหาว่ากระทำการความผิดฐานพรบรับราชการทหารนะครับโดยกล่าวหาว่าจำเลยเป็นทหารกองเกินมีอายุครบ 21 ปีมีหน้าที่ต้องเข้ารับการ ตรวจเลือกเพื่อเข้ารับราชการทหารกองเกินประจำปี 2555 จำเลยได้รับหมายเรียกของนายอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราอันเป็นท้องที่ที่เป็นภูมิลำเนาทหารของจำเลยไว้เพื่อให้คณะกรรมการตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองเกินณที่ว่าการอำเภอบางปะกงเมื่อ 2 เมษายน 2555 2 เมษายน 2555 ครั้นเมื่อถึง 2 เมษายน 2555 เวลากลางวันจำเลยหลีกเลี่ยงขัดขืนไม่ไปแสดงตนให้คณะกรรมการตรวจเลือกทำการคัดเลือกเพื่อเข้ารับราชการทหารกองเกินประจำการตามหมายเรียกดังกล่าวข้างต้นโดยไม่มีเหตุอันสมควรและไม่ได้รับการยกเว้นตามกฎหมายทั้งนี้เพื่อจำเลยจะไม่ต้องเข้ารับราชการทหารประจำการคือเพื่อหนีนะเพื่อหนี แล้วก็เหตุเกิดนะครับโทษความผิดก็ตามพรบรับราชการทหาร 2497 มาตรา 27 มาตรา 45 ของพรบรับราชการทหารศาลตรวจคำ ศาลสอบจำเลยเกี่ยวกับทนายความแล้วจำเลยแถลงว่าไม่มีและไม่ต้องการทนายความและจำเลยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาศาลพิพากษาจำเลยมีความผิดตามฟ้องจำเลยรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุก 1 เดือนไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 1 ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 นะฮะมีชื่อท่านผู้พิพากษามีชื่อโจทก์ก็คืออัยการและจำเลยที่เซ็นรับตรงนั้นก็ชัดเจนข้างล่างจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ์นะฮะจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ์ก็คือเจ้าตัวเนี่ยเปลี่ยนชื่อแหละนะ เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น ข้อมูลที่ระบุปรากฏในคำพิพากษาอันนี้ชัดซะยิ่งกว่าชัดนะฮะ ถอดรหัสกันนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับอ่านซะยืดยาวนี่ตรงไหนอย่างไรแล้วมันมีอะไรนะฮะ คลิปที่เราเปิดให้ดูคุณจิรัฎฐ์อ้างว่า นะตนเองนี่ไปรายงานตัวช้า1วัน นะครับโดยไปรายงานตัวที่ตรวจเลือกที่ว่าการอำเภอเจ้าหน้าที่นะไปช้า1วันก็คือวันที่2ต้องไปแต่คุณจิรัฎฐ์ไปช้า1วันก็ติ้งต่างว่าเป็นวันที่3นะวันที่3เมษายนถึงไป เจ้าหน้าที่ก็เลย พาไปที่หน่วยตรวจเลือกที่อำเภอ เจ้าหน้าที่พาไปเสียค่าปรับที่ศาล จากนั้นตนก็กลับมาที่อำเภอและจับใบดำใบแดงก่อนจะได้ใบสด43นะฮะนี่คือสิ่งที่คุณจิรัฎฐ์พูดในคลิปนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้คำพิพากษาออกมาแบบนี้ คำพิพากษา ออกมาบอกว่านายจิรัฎฐ์อ้างว่าได้ไปเสียค่าปรับที่ศาลแต่คำพิพากษาชัดเจนว่าศาลไม่ได้พิพากษาลงโทษปรับนะฮะ ศาลพิพากษาลงโทษจำคุก1 เดือนแต่โทษจำให้รอลงอาญาปรับไม่ได้ปรับเลย นะครับไม่ตรงที่1แล้ว มั่วครั้งที่1กันแล้วกัน ถัดมา จิรัฎฐ์บอกว่าเจ้าหน้าที่พาไปเสียค่าปรับที่ศาลจากนั้นตนก็กลับมาที่อำเภอและจับได้ใบดำใบแดงก่อนจะได้ใบสด43แต่คำพิพากษาจะเห็นว่าศาลจะมีคำพิพากษาเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับจิรัฎฐ์วันที่2เมษายนเป็นวันที่ต้องไปตรวจคัดเลือกเกณฑ์ทหารจิรัฎฐ์บอกว่าผมไปช้า1วันก็คือวันที่3เมษา แต่3เมษายน55ศาลมีคำพิพากษาออกมาวันที่เท่าไหร่ฮะท่านผู้ชมครับผมอ่านไปให้ฟังเมื่อกี้นี้30สิงหาคม2555หรืออีก5เดือนต่อจากนั้น อีก5เดือนต่อจากนั้นนะฮะไม่ใช่วันที่3แล้วก็จบเรื่องได้ใบดำนะฮะ คุณต้องเข้าสู่กระบวนการขึ้นศาลอีกคุณจะไปได้ใบดำอย่างไร นะฮะคุณจะไปได้ใบดำได้ยังไง และประเด็นถัดมา ศาลมีคำพิพากษา30สิงหาคม โดยหลักนะครับนายจิรัฎฐ์ต้องเข้าไปเป็นทหารทันที ต้องไปเป็นทหารเกณฑ์ทันทีนะฮะ แต่นี่ นายจิรัฎฐ์ก็บอกว่าไปจับใบดำใบแดงในภายหลังและได้ใบสด43ทั้งที่ระเบียบทหารชัดเจนแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์จะไปจับใบดำใบแดงแล้วคุณต้องไปเป็นทหาร ทันทีในปีถัดไป วันนี้ คำถามคือ ใครหน้าไหนที่ช่วยให้จิรัฎฐ์ไม่ต้องเป็นทหาร คุณจิรัฎฐ์ศาลพิพากษาชัดเจน นะฮะคุณผิดเพราะคุณหนีคุณไม่ไปรายงานตัวตามที่กฎหมายกำหนดคือคุณหนี นะฮะเสร็จปุ๊บคุณมารายงานตัวในวันรุ่งขึ้น ทหารเจ้าหน้าที่ก็พาคุณไปเข้าสู่กระบวนการมันไม่ใช่จบภายในวันเดียว คำพิพากษาของศาลออกมาวันที่30สิงหาคม 2555 โปรเซสมันคือยังไงฮะท่านผู้ชมครับ สมมุติคุณจิรัฎฐ์ไม่ไปวันที่2ใครไม่ไป ทางทหารเขาจะลิสต์ข้อมูลรายชื่อเลยมามีกี่คน5คน7คน10คนที่ไม่มาวันนี้ส่งข้อมูลไปให้กับพนักงานสอบสวนก็คือตำรวจ ตำรวจมีหน้าที่ก็ไปติดตามตัวบุคคลต่างๆเหล่านี้มาเพื่อที่จะดำเนินคดีในข้อหาคุณทำผิดกฎหมายคือหนีทหารพรบรับราชการทหาร นะครับ หลังจากนั้นเมื่อคุณจิรัฏฐ์มาแสดงตนว่าผมคือคนที่มารายงานตัวไม่ตรงหรือคนที่หนีทหารไปเนี่ยนะครับ ผมไม่มีเจตนาครับเจ้าหน้าที่ก็จะพาคุณจิรัฏฐ์ไปส่งต่อพนักงานสอบสวนก็คือตำรวจ ตำรวจก็ต้องรวบรวมทำสำนวนพิมพ์ข้อความว่าตึ๊กตึ๊กคุณหนีทหารใช่ไหมคุณชื่อนามสกุลตรงใช่ไหมเสร็จปุ๊บตำรวจก็ต้องส่งสำนวนนี้นะนัดคุณจิรัฏฐ์ที่มารับทราบข้อกล่าวหาเสร็จเพื่อจะส่งไปสู่พนักงานอัยการ ทหารพาไปอัยการเลยไม่ได้ นะครับ พนักงานอัยการตรวจสำนวนเสร็จปุ๊บ ยืนยันชัดเจนจิรัฏฐ์มารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนพามาที่อัยการเสร็จปุ๊บนะก็เตรียมที่จะนัดหมายเพื่อจะส่งฟ้องต่อศาล นะครับ ถึงวันส่งฟ้องต่อศาลคุณจิรัฏฐ์ก็ต้องมาแสดงตัวต่อศาลแล้วก็ไปยอมรับสารภาพในชั้นศาลณตอนนั้นใช้เวลาตั้งแต่3 เมษายน 55 ตามที่คุณจิรัฏฐ์บอก 5 เดือนนะฮะ5 เดือน ปัญหาคือหลังจากที่ศาลลงให้รอลงอาญาแล้วเนี่ยนะครับ55 56 57คุณจิรัฏฐ์ตอนนี้อายุ35นะครับ อายุเท่าไหร่35นะฮะตอนนั้นเนี่ยเมื่อ30 ปีที่แล้วก็คือปี 2561 นะครับ 2555 55 56 57 58 59 60 61 7 ปีครับคุณจิรัฏฐ์ไปอยู่ไหนมานะฮะ คุณจิรัฏฐ์ต้องไปแสดงตัวแล้วก็รับราชการทหารแต่คุณจิรัฏฐ์ดันมีสด43มาโชว์ตามคลิปนะฮะทีมงานดูคลิปนี้ มีสด43มาโชว์และได้ใบดำด้วยไอ้ยาไอ้ตรงนี้มันสำคัญนะฮะเพราะมันมีกระบวนการที่น่าจะมีคนเนี่ยช่วยเหลือให้คุณจิรัฏฐ์ได้ใบสด43โดยไม่ชอบหรือเปล่า นะฮะได้ใบสด43โดยไม่ชอบหรือเปล่า วันนี้ TOPNEWS ของเรานะฮะ Top Headline ก็เลยต้องมาลงในรายละเอียดเรื่องนี้นิดนึงผมย้อนกลับไปเมื่อวานที่พลโททวีพูลนะฮะได้มีการออกมาแถลงข่าวผมสรุปเป็นประเด็นแบบนี้ท่านพลโททวีพูลริมสาครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะฮะ ออกมาแถลงข่าวเมื่อวานลงในรายละเอียด ประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เรียนรดแบบผมไม่ได้สอนเรียนรดแบบผมนะก็ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ถ้าใครที่จะไปเกณฑ์ทหารได้ใบสด8เพื่อไปได้ใบสด43เข้าสู่กระบวนการของการเกณฑ์ทหารคุณจะได้ใบสด43มาอยู่2รูปแบบ 1ผู้ที่ผ่านกระบวนการตรวจเลือกมาจับใบดำใบแดงจะต้องมีประธานและคณะกรรมการลงลายเซ็นทั้งหมดกรรมการ5คนครบทุกช่อง นี่คือประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่คุณจิรัฏฐ์ต้องมี5ลายเซ็นนะฮะก็ต้องไปขยายดูลายเซ็นที่1ประธานกรรมการลายเซ็นที่2ที่3ที่4ที่5ก็ว่ากันไปนะฮะ มันจะมีตั้งแต่กระบวนการมา แสดงตนนี่คือลายเซ็นคนแรกจากแสดงตนเสร็จปุ๊บคุณก็ไปตรวจร่างกายนะฮะตรวจร่างกายเสร็จปุ๊บได้ลำดับนะได้ลำดับคุณก็มานั่งเข้าแถวรอ เข้าแถวรอเสร็จปุ๊บคุณถึงคิวคุณก็ไปจับพอไปจับเสร็จปุ๊บคุณก็จะได้ลายเซ็นของคนที่3ที่อ้าวจับเสร็จแล้วคุณผลออกมาเป็นยังไงเป็นดำหรือแดงนะฮะแล้วคุณไปอยู่หน่วยไหนลายเซ็นที่4ปิดท้ายที่ท่านประธานประจำประธานกรรมการในการจัดนะในการตรวจคัดเลือกทหารวันนั้น5ลายเซ็นที่คุณต้องได้ ถ้าคุณไม่มี5ลายเซ็นนี้ชัดเจนฮะเอกสารปลอมนี่คือประเด็นแรก ประเด็นที่2ผู้ที่ผ่อนผันจะได้สด43กลับไปเช่นเดิมแต่จะมีช่องเขียนว่าผ่อนผันนะฮะแต่นี่คุณได้ใบดำนะแสดงว่าคุณจับ นะฮะ เงื่อนไขสำคัญที่ต้องได้รับจากมือประธานในวันตรวจเลือกเท่านั้นวันนี้คุณบอกว่าคุณไปที่อำเภอไปเสียค่าปรับแล้วเขาก็ให้คุณมาจับใบดำนะจับใบดำเสร็จปุ๊บคุณก็จบอ้าวคุณจิรัฎฐ์ทำไมของคุณมันง่ายเช่นนั้นแล้วคนอื่นๆที่เขาไปยืนลุ้นกันเนี่ยนะฮะโอ้หัวใจวายนะจะลุ้นใบดำใบแดงกันเนี่ยนะแต่ทำไมของคุณแลดูมันง่ายง่าย นะฮะจบเสร็จเรียบร้อย ประเด็นสำคัญที่เป็นหลักฐานมัดแน่นนะฮะก็คือพันเอก พงศลิศผวังคนันนะฮะผู้อำนวยการกองการสัสดีหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนท่านบอกว่าแบบนี้ บุคคลที่จะได้รับหมายเรียกก็จะต้องเข้ารับการตรวจเลือกซึ่งจะกำหนดไว้ว่าสถานที่ใดวันใดเวลาใดอันนี้ชัดเจนเรารู้อยู่แล้วเพราะของคุณไปที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สาระสำคัญสำหรับการลงหลักฐานในสด43จะมีอยู่3ท่อน ท่อนแรกจะเก็บไว้ที่สำนักงานสัสดีอันนี้คือต้นขั้ว ท่อนที่2จะเก็บไว้ที่กองทัพภาคที่ภูมิลำเนาทหารอยู่นะฮะอันนี้ก็คือกองทัพภาคที่1สัสดีที่ภาคที่1ท่อนที่3อยู่กับเจ้าตัวก็คืออยู่กับคุณ นะฮะอยู่กับคุณหากผ่อนผันแต่ละท่อนก็จะถูกเก็บแยกต่างกันเพื่อตรวจสอบ นะฮะถูกเก็บแยกต่างกันเพื่อตรวจสอบฉะนั้นแล้ววันนี้ต้นขั้วนะฮะต้นขั้วที่เขามีไม่ได้ระบุชื่อจิรัฎฐ์นะฮะ ต้นขั้วที่ทหารมีวันนี้เขาไม่ได้ระบุชื่อคุณจิรัฎฐ์แต่เขาระบุชื่อเดิมของคุณจิรัฎฐ์นะครับชื่อเดิมของคุณจิรัฎฐ์นั่นก็คือนวรินทร์ทองสุวรรณ ต้นขั้วระบุนวรินทร์ทองสุวรรณแต่ปลายขั้วที่อยู่กับคุณจิรัฎฐ์มันกลายมาเป็นชื่อจิรัฎฐ์ได้อย่างไรนี่นะฮะ ทีมงานเรามีเทียบประกอบนะฮะจะเห็นสองอันจะได้ขยายในชื่อชัดๆเนี่ยจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ นะครับนี่คือมาได้อย่างไรวันนี้สังคมจึงคาใจว่าเอ๊ะคุณจิรัฎฐ์เนี่ยนะครับ ไทม์ไลน์ที่กองทัพเขาเปิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะคุณจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ์อายุนะเกิด 2531 นะฮะซึ่งปกติก็จะต้อง 2552 หรือ 2552 ถึง 54 ที่จะเข้าเกณฑ์ในการผ่อนผันแล้วก็ 2555 ก็จะมาตรวจคัดเลือกทหารนะครับ 2554 จิรัฎฐ์บอกว่าตนเองขับรถไปที่ศาลจ่ายค่าปรับนะฮะจำคุก1 เดือนต่างๆนานาเนี่ยให้รอลงอาญาแต่ข้อเท็จจริงคือ 2555 จิรัฎฐ์ต้องมาแสดงตัวเพื่อที่จะผ่อนผันต่อนะครับหากไม่ได้การผ่อนผันต้องตรวจเลือกอันนี้คือแกะมาจากคำพูดของคุณจิรัฎฐ์นะท่านผู้ชมครับนี่นะครับ ถัดมา 2556 คุณจิรัฎฐ์ต้องไปเป็นทหารทันทีไม่ต้องจับใบดำใบแดงแล้วเพราะว่าศาลสั่งเมื่อ 2555 ไปแล้วแต่ 2556 จนถึง 60 นายจิรัฎฐ์ไม่มาแสดงตนทำให้หมดเขตของการผ่อนผันนะฮะ 2561 คือพูดง่ายๆว่าตามกฎหมายนะครับชายไทยอายุตั้งแต่ 20 ปีแต่ไม่เกิน 30 ปีต้องรับราชการทหาร เมื่อปี 2561 คุณจิรัฎฐ์ไม่มาแสดงตนก็คืออายุเกิน 30 ปีแล้ว ทำให้ คุณจิรัฎฐ์ไม่ต้อง มารับนะการเป็นทหารจึงต้องมาขึ้นบัญชีทหารกองหนุนประเภทที่2ชั้นที่2โดยในสารระบบของทหารเขาอยู่ในบัญชีคนขาดการตรวจเลือกนะฮะชัดเจน นะครับ นี่นะฮะ ซึ่งโดยสรุปตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้น งานนี้ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณจิรัฎฐ์เหนื่อยแน่นะฮะเหนื่อยหนักจริงๆเพราะพูด3ครั้งไม่ตรงกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ พูด3ครั้งนี่ไม่ตรงกันเลยยิ่งเอาคำพิพากษาให้ดูนะชัดเจนนะครับแต่วันนี้ในฝากฝั่งของพรรคก้าวไกลที่ออกมาช่วยเหลือหรือออกมาพยายามที่จะออกมาแถลงนะช่วยคุณจิรัฎฐ์อย่างเช่นคุณพริศวัชรสินธุนะฮะสสบัญชีรายชื่อในฐานะที่เป็นโฆษกของพรรคก้าวไกลก็ออกมาระบุบอกว่าการที่กองทัพไม่พบต้นขั้วในใบสด43ของนายจิรัฎฐ์นะฮะต้องแยกออกเป็น2เรื่องนายจิรัฎฐ์ยืนยันว่าได้รับใบสด43มาจากเจ้าหน้าที่จริงๆและคาดว่านายจิรัฎฐ์พร้อมจะให้ทุกฝ่ายตรวจสอบถูกต้องนะฮะถ้าไม่พร้อมเขาก็ตรวจสอบคุณจิรัฎฐ์อยู่ดี พรรคก้าวไกลในฐานะสถาบันทางการเมืองยินดีให้ทุกฝ่ายตรวจสอบเช่นกันไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนหรือใครก็ตามจะใช้กระบวนการตามกฎหมายของพรรคในฐานะของพรรคการเมืองที่เข้ามาทำงานเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของประเทศและได้เงินเดือนมาจากภาษีประชาชนก็ยินดีให้การตรวจสอบนะในการทำงานอยู่แล้วรวมไปถึงหากศาลต้องการความร่วมมือผ่านกระบวนการทางกฎหมายเราก็ยินดีพรรคเปิดอ้าวตรวจสอบมาเลยพร้อมให้การสนับสนุนขณะเดียวกันวันนี้ประชุมครม.นะครับ รัฐมนตรีที่ถูกสื่อถามมากที่สุดในวันนี้คนหนึ่งก็คือคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับลองดูว่าท่านตอบเรื่องนี้อย่างไรเพราะหลายคนกำลังพุ่งเป้าไปที่กลาโหมไปกลั่นแกล้งสสจิรัฎฐ์หรือเปล่านะลองไปฟังดูบางช่วงบางตอนครับ
จริงๆเขายังไม่ได้รายงานแล้ววันนี้คิดว่าวันนี้คงรายงาน นะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง
รัฐมนตรีคะเขามองว่ากองทัพพยายามจะปิดปากเขาหรือเปล่า
โอ้
เพราะว่าออกมาพูดเรื่องธุรกิจ
ไม่ปิดหรอกก็จะไปกลัวทำไมเราก็ ทุกคนก็มีสิทธิ์ตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมาเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจในตัวเรา ถ้าเขามั่นใจในตัวเขาก็ไม่ปิดไม่ได้
ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งกัน
ไม่มีหรอกเพราะว่าเรื่องนี้นี่ถ้า สมมติคนไปยื่นแล้วนี่ถ้ากองทัพไม่ทำอะไรนี่กองทัพมาก็จะโดน สังคม มันคนเป็นมาเป็นนักการเมืองหรือไม่นักการเมืองก็แล้วแต่แหละ มันถ้าโอกาสที่สังคมคลางแคลงใจมันก็ต้องเคลียร์ให้หมด ไม่ใช่ว่าพอเกิดประเด็นขึ้นมาแล้วนี่ เราก็ไม่ต้องทำอะไรต่อไม่ใช่ถ้าเกิดประเด็นแล้วก็ต้องมีคำตอบกับสังคมโดยเฉพาะคนเป็นนักการเมือง และเป็นนักการเมืองที่ไปตรวจสอบเขาเรื่องนี้ด้วย
นักการเมืองรุ่นใหญ่นะครับสอนน้องๆนักการเมืองรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับว่าจะไปตรวจสอบเขาตัวเองก็ต้องคลีนด้วยตัวเองก็ต้องพร้อมให้ถูกตรวจสอบด้วยถ้าตัวเองไม่พร้อมให้ถูกตรวจสอบก็จะไปสง่างามได้ไงไปตอบสังคมได้อย่างไรวันนี้ไม่มีการกลั่นแกล้งกันนะวันนี้เป็นเรื่องของการทำตามหน้าที่ปกติเท่านั้นโอ้โหนะฮะคุณเรืองไกรลิขิตวัฒนะนะครับ ในฐานะที่ติดตามนักตรวจสอบอีกคนหนึ่งเหมือนกันได้เปิดเผยบอกว่าวันนี้ตนเองได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ EMS เพื่อที่ขอให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ได้ตรวจสอบนายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณสสพรรคก้าวไกลจังหวัดฉะเชิงเทรามีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนหรือปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 15 หรือไม่ลักษณะตามข้อ 27 วรรค 2 หรือไม่พฤติกรรมดังกล่าวเข้าข่ายในการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ 2550 มาตรา 14 หรือไม่เพราะเอาเอกสารเอาข้อมูลอันเป็นเท็จมานำเสนอก็ร้องให้ปปช.ตรวจสอบนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งคุณเรืองไกรนี่ก็กัดไม่ปล่อยเหมือนกันปิดท้ายที่คนคนนี้นะท่านผู้ชมครับคนคนนี้ผู้ใช้ Facebook ชื่อผู้พันสู้นะฮะผู้พันสู้ตัวจริง คนที่ใช้ Facebook นี้ต้องยอมรับนะว่าช่วงในการชุมนุมเมื่อปีคนเสื้อแดง 2552 2553 นะคนคนนี้ชื่อนาวาอากาศเอกชนินคล้ายคลึงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เจ้าของเพจผู้พันสู้ตัวจริงนะฮะโพสต์แบบนี้ ใน Twitter X นะฮะ โดยคนคนนี้ได้มีการโพสต์ทาง X บอกว่า กูจะสรุปเคสไอ้สสลักแกงให้ฟังตรงๆแบบ dark dark นะผมก็ขออนุญาตไปแบบ dark dark เหมือนกัน เรื่องของเรื่องคือ น่าจะพูดได้นะ แม่งนะฮะ ไม่ไปเกณฑ์เลยโดนขึ้นศาล และตามจริงหลังผ่อนผัน มึงไม่ต้องจับมึงไม่โดนทหารเลย เขาเลยออกใบแทนให้เอาไปสมัครงานและไม่ต้องเป็น พอเรื่องแดงเขาก็ชิ่งก็รับไปอสกขนะฮะหรือว่าภาษาในโลก โซเชียลเขาก็จะนะกูขำ <laughs> แต่ว่าคำแรกไม่อ่านนะมันหยาบ โดยสรุปนะฮะ เพจคนที่เป็นคนเสื้อแดงคนที่ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองและเป็นทหารนะเป็นทหารอากาศมาก่อนนะครับบอกว่างานนี้นะตามจริงทุกคนเข้าสู่กระบวนการศาลคุณก็ต้องมาเป็นทหารแต่ใช้ช่องทางในกระบวนการของการทำอย่างไรก็ได้ให้คุณไม่เป็นทหารหรือเปล่านะ จะเกี่ยวข้องกับสัสดีจังหวัดเกี่ยวข้องกับกระบวนการต่างๆหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะไม่ทราบแต่ที่สุดแน่คำพิพากษาออกมาชัดเจนไม่ตรงกับสิ่งที่สส.จิรัฏฐ์ให้สัมภาษณ์หรือเปิดเผยก่อนหน้านี้เลย